สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า ความแรงของเครื่องฉีดน้ำมีผลต่อการทำโฟมหรือไม่ โดยผมจะใช้กระบอกฉีดโฟมตัวเดียวกัน น้ำยาตัวเดียวกัน แต่ว่าใช้เครื่องฉีดน้ำ2ตัวนี้ ตัวแรกเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ POLO รุ่น Warrior 101N แรงดัน 100 บาร์ มอเตอร์ 1,400 วัตต์ แล้วก็ปริมาณน้ำ 330 ลิตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวนี้เป็นยี่ห้อ POLO รุ่น Warrior 140N แรงดัน 140 บาร์ มอเตอร์ 1,800 วัตต์ ปริมาณน้ำ 360 ลิตรต่อชั่วโมง กระบอกฉีดโฟมขนาด 1 ลิตร ใช้น้ำยาตัวเดียวกัน ปรับน้ำยาสูงสุดเหมือนกัน ผลจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกัน อันนี้เป็นตัวแรงดัน 100 บาร์ จะเห็นว่าโฟมที่ได้ฟูนุ่มเหมือนเครื่องทำโฟมในคาร์แคร์เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองตัว 140 บาร์กันดูครับ สังเกตว่าแทบไม่เห็นความแตกต่างเลย แม้ว่าแรงดันต่างกันก็จริง แต่ปริมาณน้ำของทั้งสองเครื่องใกล้เคียงกันครับ โดยหลักการทำโฟมของเครื่องฉีดน้ำแบบนี้ จะใช้แรงดันน้ำดูดน้ำยาภายในกระบอกมาผสมกัน และอัดฉีดผ่านเส้นใยฝอยที่หัวฉีดทำให้เกิดเป็นวิปโฟม แต่ถ้าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ความเป็นโฟมก็จะน้อยลงนั่นเองครับ